สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเปมิกานิยกิจ หรือจะเรียกสั้นๆว่าเป้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สาม คณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาต่างประเทศค่ะ วันนี้นะคะเป้ก็มีทริคนะคะดีๆมาแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เพื่อที่จะนำทริคเหล่านี้ไปใช้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยสอบผ่าน และก็ได้คะแนนเยอะด้วย ซึ่งเป้นะคะได้ใช้ทริคที่กำลังจะบอกเนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยได้มีเกรดเฉลี่ยตอนนี้นะคะก็คือ สี่จุดศูนย์ศูนย์ วันนี้เลยอยากที่จะมาแชร์ให้กับทุกคนค่ะ เพื่อที่จะได้มีเกรดดีๆไปด้วยกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปฟังกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเจ๊เป้จะมาพูดเนี่ยสี่ สี่อย่าง สี่หัวข้อด้วยกัน อย่างแรกนะคะจะเป็นช่วงของก่อนเรียน อย่างที่สองจะเป็นช่วงระหว่างเรียน อย่างที่สามนะคะจะเป็นหลังเรียน และก็สุดท้ายนะคะจะเป็นในช่วงของก่อนสอบนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ในช่วงของการก่อนที่จะเรียนนะคะ เราก็ต้องทำการบ้านค่ะ ไป ไปดูมาเลยว่าต่อไปเราจะเรียนวิชาอะไรบ้างในเทอมถัดไป พอเรารู้เนื้อหาวิชาที่จะเรียนใช่ไหมคะ เราก็เอาวิชานั้นนะคะไปถามรุ่นพี่ที่เคยเรียนมาแล้วว่ามัน มันยากไหม มันเป็นเนื้อหายังไงบ้าง เพื่อที่ เพื่อที่เราอะค่ะจะได้เตรียมตัวรับมือกับเนื้อหานั้นถูก สมมุติมันยากมากๆใช่ไหมคะ เราไม่เข้าใจเลยว่าหัวข้อมันคืออะไร เราก็ไปหาข้อมูลมาก่อนค่ะ เพื่อที่เวลาเรียนอ่ะมันจะได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะในช่วงระหว่างเรียน ในช่วงระหว่างเรียนนะคะ สิ่งที่เป้ทำตลอดเป็นประจำเลยก็คือจะมีการเตรียมสมุดนะคะ ในแต่ละวิชาเอาไว้เลย เอาไว้จดค่ะ สรุปในระหว่างที่อาจารย์สอน ก็คืออาจารย์นะคะจะแชร์ PowerPoint ใช่ไหมคะ ในช่วงนี้แล้วเราก็ทำการนะคะจดสรุปจาก PowerPoint ของอาจารย์ แล้วก็ในสิ่งที่อาจารย์อธิบาย อะไรที่อาจารย์เน้นย้ำเยอะๆ อาจารย์พูดบ่อยๆ เราก็จดอันนั้นนะคะ ไว้เลยว่ามันสำคัญ เพราะว่า เป้อะค่ะเชื่อว่าอะไรที่อาจารย์เน้นย้ำเนี่ยจะเป็นข้อสอบแน่นอน แล้วก็มันก็ถูกตลอดเลย แล้วก็นอกจากที่จะมีการจดสรุปนะคะ ก็จะมีการถามคำถามค่ะ ในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ เราไม่จำเป็นจะต้องอายว่าเราจะดูแบบไม่แบบแบบไม่ตั้งใจเรียนหรือเปล่า ไม่ค่ะ การที่เราถามคำถามในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ จะเป็นการทำให้ทั้งตัวเรา แล้วก็เพื่อนๆนะคะ เข้าใจไปด้วย เพราะว่าบางคนเขาก็แบบไม่ไม่กล้าถามอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราถามออกไปแล้วเนี่ย เราจะได้รับความรู้ในสิ่งที่เราสงสัยเป็นการแก้ไขให้มันกระจ่างอะค่ะ ต่อไปนะคะ นอกจากที่จะมีการถามคำถามแล้วเนี่ย การตั้งใจเรียนในห้องเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็ควรที่จะเป็นแบบเป็นสิ่งหลักๆเลยในการเรียนนะคะ เพราะว่าเวลาเราตั้งใจเรียนในห้องเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบอ่านหนังสือหนักมากในช่วงก่อนสอบ เพราะว่าพอเราตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ เราก็จะเราก็จะเข้าใจในเนื้อหาที่อาจารย์เนี่ยพยายามป้อนให้เรามา และเราก็แบบ ไม่จำเป็นจะต้องไปเร่งรัดเอาช่วงก่อนสอบว่าต้องไปอ่านเองอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ว่าการที่จะเข้าใจในห้องเนี่ยเป็นอะไรที่ที่ดีที่สุดแล้วค่ะ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ถามอาจารย์ได้ถูกไหมคะ โอเค จบในช่วงระหว่างเรียนนะคะ ต่อไปช่วงหลังเรียน ก็คือเป้จะทำแบบว่าสมมุติว่าเราเราเอาสรุปอะค่ะที่ ที่จดไว้ในห้องเนี่ย ก็จะมีการนำสรุปนั้นนะคะ มาจดใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าการจดในห้องเนี่ยบางครั้งลายลายมือเราอะค่ะไม่สวยแบบอ่านไม่เข้าใจมากเราเราก็เอาจากตรงนั้นนะคะมาจดสรุปใหม่อีกรอบนึง แล้วก็ทำให้มันเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากจดสรุปเสร็จใช่ไหมคะ ก็จะอ่านซ้ำเพื่อทบทวนทำความเข้าใจว่าโอเคเข้าใจไหม ถ้ายังไม่เข้าใจอีก ก็จะมีการไปหาเนื้อหาเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตค่ะ เพราะว่าตอนนี้อินเทอร์เน็ตมีเนื้อหาสาระที่เราสามารถแบบ หาได้เยอะแยะมากมายเลยที่เป็นความรู้เกี่ยวกับการเรียนของเราค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นช่วงก่อนสอบค่ะ ช่วงนี้นะคะค่อนข้างที่จะสำคัญคือพยายามทำตัวให้แบบว่า ว่างแล้วก็อ่านหนังสือให้เยอะๆ ส่วนใหญ่ที่ไปทำนะคะก็คือจะมีการนำสรุป อ่า สรุปอะค่ะที่ทั้งจดทั้งในห้องเรียนแล้วก็หลังจากเรียนอะค่ะ มาจดสรุปใหม่อีกรอบนึงเป็นสมุดหนึ่งเล่มเลย เป้ตั้งชื่อว่าแบบเช่น midterm ปีนี้ปีนี้ปีนี้อะค่ะ ก็คือจะมีสมุดสมุดเฉพาะเลยหนึ่งเล่มเพื่อจะที่จะเป็นการสรุปในช่วงก่อนสอบอย่างเดียวเลย แล้วก็จะนำทุกวิชาค่ะที่สรุปมาแล้วมาสรุปใหม่ทั้งหมดอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการเน้นย้ำแล้วก็ทำความเข้าใจ หลังจากนั้นนะคะก็ได้ถ้าแบบอ่ามีเพื่อนนะคะขอให้มาติวอะไรเงี้ยก็เต็มใจที่จะติวให้เพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าการที่เราติวให้เพื่อนให้เพื่อนเข้าใจเนี่ยก็เป็นการเขาเรียกว่าทบทวนใหม่อีกรอบนึงในเนื้อหาทั้งหมดของวิชานั้นๆ และบางครั้งเพื่อนๆถามคำถามอะไรเรามา ถ้าเราตอบได้ก็แสดงว่าเราเนี่ยเข้าใจในเนื้อหานั้นๆค่ะ หลังจากทั้งสรุปทั้งติวให้เพื่อนแล้วสิ่งสุดท้ายที่จะทำก็คือการไปหาข้อสอบในอินเทอร์เน็ตลองทำดูค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เช่นรายวิชาภาษาอังกฤษที่เรียนเนี่ย เราก็สามารถไปหาข้อสอบต่างๆนะคะ มามาทำได้เลยในอินเทอร์เน็ต เพราะมีเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ แล้วก็มันจะเป็นการทำให้เรารู้ด้วยว่า ถ้าเราทำข้อสอบจริงๆแล้วเนี่ย เราจะทำได้จริงไหม เราจะแบบ มันจริงใช่ไหมในสิ่งที่เราเข้าใจประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ นั่นก็เป็นทริคทั้งหมดนะคะที่ที่เป้ทำมาตลอด แล้วก็ มันทำให้ช่วยให้ประสบความสำเร็จในการเรียนจริงๆค่ะ ก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ให้แบบอย่าท้อแล้วก็พยายามนะคะ แบบฮึดสู้ตั้งใจเรียนนะคะ เพราะว่า มันไม่ได้ง่ายเหมือนกันที่ที่กว่าที่จะได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เป้เชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ ก็อย่าลืมนำทริคไปใช้กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ